ขยับไม่ได้ วิญญาณยุทธผสาน
สำนักวิญญาณยุทธ ต้องการสิ่งใดใครกล้าขวาง ดาบแห่งทูตสวรรค์ มันจบแล้วถังเฮา โทสะของเจ้าจะเป็นบันไดพาเจ้าไปถึงจุดจบ
ชั่วช้า
ชั่วชีวิตย่างเงินครามไม่คิดหวนกลับผ่านลมผ่านฝนผ่านพบแสงสว่าง
อาอิน
ถังเฮา ชีวิตนี้ได้อยู่กับเจ้า อาอินดีใจ จงจำไว้เสมอว่านี่คือลูกชายของเรา
อย่าไปนะ อาอินอย่าไปนะ อาอิน ไม่
อาอินรู้ดีว่าไม่อาจรอดพ้นเงื้อมมือสำนักวิญญาณยุทธ นี่คือชะตา ไม่คิดแค้นเคืองแต่ก่อนที่ข้าจะตามไปข้ามีข้อแลกเปลี่ยนกับพวกเจ้า
จะใช้การบูชายัญกันเหรอทำแบบนั้นจะเหลือแค่เท่าฐานเจ้าไม่รู้เหรอ
อาอินอย่า ไปกับพวกเขาเถอะอย่าบูชายัญ
หยุดนางเราทุกคนลงมือพร้อมกัน
ลาก่อน ที่รักของข้าถังเฮา
ไม่